สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
บทความดีๆนะครับ ลุงพล มวยได้น้ำ กองเชียร์ตอกย้ำ หลักฐานอ่อน การที่ศาลอนุมัติให้ประกันตัวลุงพล ทำให้ทั้งลุงพลและทนายตั้ม เหมือนมวยได้น้ำ กระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันที แม้ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาถูกกระแสสังคมและสื่อตีตราล่วงหน้าว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ จนออกอาการเป๋ไปเป๋มาอยู่เหมือนกัน สาเหตุที่ศาลให้ประกัน นอกเหนือจากเหตุผลเรื่องของพฤติการหลบหนีและยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอย่างชัดเจนแล้วยังถูกตีความจากฝ่ายกองเชียร์ลุงพลว่า พยานหลักฐานที่ตำรวจมีนั้นยังไม่มากพอที่จะมัดตัวลุงพลได้ และข้อหาที่ตั้งก็ไม่ได้ร้ายแรงจนทำให้ศาลใช้ดุลยพินิจไม่ปล่อยตัวชั่วคราว ขณะที่ข้อสังเกตเกี่ยวกับพยานหลักฐานและการทำสำนวนของตำรวจยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น พันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตร อดีตรองจเรตำรวจ ซึ่งเคยเป็นพนักงานสอบสวนฝีมือดี และปัจจุบันเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ยังคงตั้งคำถามตอกย้ำว่าหลักฐานที่หนักแน่นที่ชี้ว่าลุงพลเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาคืออะไร และหากมีหลักฐานชัดเจนว่าลุงพลเข้าไปเกี่ยวข้องมีเจตนาทำให้น้องชมพู่ตาย ไม่ว่าจะโดยการอุ้มหรือเดินนำไปบนภูเขา และทิ้งไว้ตามที่ตำรวจตั้งสมมติฐานจริง เหตุใดจึงไม่มีข้อหาฆ่าผู้อื่น เพราะแม้จะไม่ได้ฆ่าตรงๆ แบบบีบคอหรือทำร้ายร่างกาย แต่การปล่อยเด็กทิ้งไว้บนภูเขาคนเดียวย่อมมีเจตนาเล็งเห็นผลว่าเด็กจะต้องเสียชีวิต พันตำรวจเอกวิรุธยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า หากจะนำร่างน้องชมพู่ไปซ่อนบนเขาเพื่ออำพรางคดี เหตุใดจึงต้องนำของเล่นของน้องชมพู่ติดไปด้วย ขณะที่พรากน้องชมพู่ไปจากบ้าน ตามข้อหาที่ตั้งไว้ เป็นการพรากด้วยวิธีใดและอย่างไร จนเป็นเหตุทำให้น้องถึงแก่ความตาย ประเด็นเหล่านี้หากไม่มีความชัดเจนอาจส่งผลต่อรูปคดีได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่ทีมข่าวค้นคนข่าวบอกไว้เมื่อวาน ก็คือมีสายตรงจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า การออกหมายจับเป็นแค่เริ่มต้น แต่ยังมีพยานหลักฐานอีกมากที่จะมัดตัวฆาตกร และย้ำว่าคดีนี้คือการฆาตกรรม ความคืบหน้าล่าสุดบทความจากคุณวีระหลงสมบุญที่ได้โพสต์บทความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ สอนนักเรียนใหม่สรยุทธ์ตอนแรกสรยุทธ์มาแบบไม่รู้ความคดีอุ้มน้อง จึงซัดลุงพลจมหาย เพราะเสพข่าวจากทีวี ต่อมามีบทความมี YouTube มีนักกฎหมายหลากหลาย ช่วยสอนความจริงให้นักเรียนใหม่ คุณสรยุทธ์ซึ่งมีประสบการณ์ ขึ้นศาลมาหลายครั้ง บวกกับสติปัญญาที่ดี และมีความยุติธรรมในตัว เริ่มวิเคราะห์เหตุการณ์ได้ดีขึ้น เช่นเดียวกับคุณปนัดดา ดวงตาทั้งสอง คนเริ่มสว่าง จิตใจ ความเชื่อเริ่มเปลี่ยนไป สรยุทธ์นำข้อความคนกล่าวหาลุงพล มาอ่านดังนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ลุงพลอุ้มน้อง พาไปซุกซ่อนไว้ในป่า โดยทำให้เด็กสลบ บ้างก็ว่าซ่อนไว้ในอุโมงค์ต้นไผ่ เด็กเดินออกมาหาทางกลับบ้านไม่ถูก ผ่านไปห้าชั่วโมง ลุงกลับจากการรับส่งพระ เดินหาน้องพบ จึงอุ้มขึ้นเขาวางไว้จนตาย พร้อมจัดฉากแล้วกลับลงมา ฟังแล้วก็ขำ เหมือนเด็กประถมเขียนเรียงความ หรือแต่งนิยายสั้น ไม่มีหลักเกณฑ์ การเขียนเสียเลยเช่น อุ้มเด็กไปทิ้งไว้ แถมดันรู้ดีว่าเด็กสลบนานห้าชั่วโมง ขนาดหมอยังไม่กล้าพูดว่าใครสลบนานเท่าไหร่ คนเป็นร้อยหาเด็กไม่พบ ผ่านไปห้าชั่วโมง ลุงพลกลับมาหาเด็ก พบโอ้ย แปลกชะมัด แถมรู้ดีอีก เด็กฟื้นพอดี ขำ ลุงพาขึ้นไป ทิ้งบนเขา โดยคนเป็นร้อยที่ช่วยหาเด็ก ไม่เห็นลุงอุ้มขึ้นไปสักคน มีคนเห็นลุงช่วยเดินหาน้อง ข้างลำน้ำกลับสงสัยลุง ฟังกี่รอบก็ขำ ไปเรียนการเขียนเรียงความระดับมัธยมใหม่ดีกว่า ตอนน้องหายเก้าโมง ลุงยังอยู่ในสวนยาง ห่างไปสามกิโลเมตร กับอีกหกคน รวมแม่น้อง ลุงเอากายเทพ องค์ใดแปลงกายมาอุ้มน้องหรือ แบบนี้น่ะต้องเรียกพ่อปู่ลุงพล กันแล้วล่ะ เพราะลุงเก่งจังเลย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่าคนรักลุงพลป้าแตน โดยมีข้อความทางนี้ครับ กราบเรียน เอฟ ซี ที่เลือกข้าง กับลุงพลก็ขอให้ท่านมั่นใจเลยว่าท่านเลือกยืนอยู่กับฝ่ายที่ถูกต้องแล้ว ส่วนพวกที่ยืนอยู่กับฝ่ายผีเปรตและสัมภเวสีก็ต้องถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อนที่ดลจิตดลใจให้เห็นผิดเป็นชอบไปเช่นนั้น ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนนะครับ และแฟนคลับของลุงพลที่ได้มาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า รักและสงสารมาตั้งแต่แรกแล้ว ดูข่าวทีไรเจ็บปวดแค้นใจแทน ขอให้คนที่คิดร้ายจงพ่ายแพ้ภัยของมันเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจะคุ้มครองป้ากับลุง เอฟ ซี จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องแล้ว เราดูตั้งแต่แรกๆน่ะ ไม่ใช่เป็นคนผิด ขออยู่เคียงข้าง ถัดมานะครับบอกว่าดูข่าวลุงพลมาตั้งแต่เริ่มแรก รักครอบครัวนี้มาตลอดไม่คิดจะเปลี่ยนใจเลยจ้ะ ถัดมานะครับบอกว่าป้าเคียงข้างมาตลอด ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ เราหนึ่งละอยู่ข้างลุงพลกับป้าแตนตลอดไป ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะ เราอยู่ฝ่ายธรรมะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าดูตั้งแต่แรกแล้วว่าลุงพลน่ะไม่ผิดสู้ๆนะคะลุง ถัดมานะครับบอกว่ามั่นใจตั้งแต่ดูข่าวครั้งแรกแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องพูดถูกเลยค่ะ ยังยืนเคียงข้างฝ่ายถูกเสมอค่ะ เป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแตนค่ะ ส่วนคนอื่นที่ชอบว่าปล่อยเขาเข้าป่าอย่าไปถือสาค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าถึงลุงจะผิดก็คิดว่าต้องมีไรบีบลุงหรือทำให้ลุงนั้นตกอยู่ในสถานการณ์นั้น แต่เชื่อว่าคนที่คิดทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ได้ไปรับไปส่งพระ ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม ย่อมมีความดีมากพอสมควรละค่ะ โดยเฉพาะความเมตตา ถัดมานะครับบอกว่า เชื่อค่ะ คนที่ยืนข้างลุงพล เป็นคนที่ดีมีสติ สมองที่ดี ไต่ตรอง แล้วว่าใครผิดใครถูก และคำที่บอกว่าข้างไข่ มันเป็นคำพูดของพวกจิตสกปรกและต่ำตมค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ผีก็ต้องอยู่กับผี คือกัน ถัดมานะครับบอกว่า เชื่อมาตลอดหนึ่งปี ว่าลุงพลนั้นไม่ผิด ถัดมานะครับบอกว่า ถูกต้องพูดถูก คนที่เลือกข้างความถูกต้องก็สบายใจ ส่วนคนที่อยู่ข้างผีก็เป็นเวรเป็นกรรมของเขา ถัดมานะครับบอกว่ายืนหนึ่งเคียงข้างลุงพล เอฟ ซี จากหาดใหญ่ ถัดมานะครับบอกว่าจะยังไงก็จะรักลุงกับป้าไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ จดหมายถึงชัยพล สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ปาดปาดวันนั้นเจ้าใส่สูทคือหล่อกระดอกกระเดียแท้ชัยพล เกิบใหม่กัดตีนอยู่บ่ ค่อยได้ยินนักข่าวมันถามเจ้าแล้ว นึกศูนย์แทนอีหลี นี่แหละนะใจคนชัยพลเอ๋ย แม่นไผเหยียบย่ำผู้อื่น แม้ตัวจะสูงส่งแต่ใจมันต่ำซามยิ่งนักอย่าไปถือโทษมันเด้อศูนย์พอผ่านๆ แล้วก็อวยชัยให้มันไปที่ชอบที่ชอบ หาค่อยว่าน่ะคือวันนั้นเจ้าหล่อโพดเกินหน้าบางลุงเขา เขาเลยหายใส่หาว่าเอาคนร้ายมาแถลงข่าวป๊าดเจ้าโชคดีหลายๆชัยพลเอ๋ย ที่ลุงคนนั้นน่ะแค่หายใส่บ่ได้เอาโพเดียมทุ่มใส่ จังสั้นน่ะสีงานเข้าหนักกว่าเก่าบ่แม่นแค่กรรมการบ่กล้ารับเวียกเผลอๆน่ะเขาจะหาเพิ่มให้เจ้าอีกสักกระทงสองกระทงเอาจริงๆ เด้ชัยพล เจ้าบ่ต้องเสียใจดอก ที่หมู่เขาบ่กล้ารับคำร้องของเจ้าเพราะว่าความสำคัญที่แท้จริง คือเจ้าต่างหากที่กล้าเดินเข้าไปร้องเรียน เขาน่ะค่อยสิบอกเจ้าให้มีแพะน้อยตัวนักจะกล้าเดินเข้าไปม่องนั่น ขืนเข้าไปน่ะ มันสิโตนขย่ำเด้อ เพราะม่องนั่นน่ะมันเป็นที่สิงสถิตของเสือสิงกระทิงแรดตะกวด สัตว์อ่อนแอหลงเข้าไปมักจะถูกขย่ำ แต่เจ้ากล้าเข้าไป หากเขาไม่กล้ารับก็เป็นความขลาดเขลาของเขาเอง การเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะที่ไหนบนสวรรค์ชั้นฟ้าวิจิตรการตาอย่างไร มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ ดันด้น ไปให้ถึงทั้งสิ้น เพื่อลูบไล้โอบกอดความยุติธรรมถึงใครๆจะมองว่าเจ้าล้มเหลวแต่เชื่อค่อย จกปลาแดกกินได้เลยว่าเจ้าชนะแล้วชนะใจตัวเองชนะใจคนรักความยุติธรรมเจ้าทำคุณประโยชน์ โดยชี้ทางเดินให้กับแพะตัวต่อไปแล้วชัยพล แต่เอาจริงๆนะตอนแรกน่ะค่อยก็ว่ามัน ต้องเป็นการเมืองคักๆที่เขาไม่รับคำร้องแต่พอดูภาพแล้วนี่เย้ยกมธ.เขาไม่รับเพราะงี้นี่เองเจ้าดัน เอาผ้าสั้นเกินไปผูกเอวท่านประธานเจ้าเบิ่งซะแมะ ประธานน่ะ แมวพุงสุดฤทธิ์สุดเดชจนหน้าเขียว ยังเหลือชายผ้าติดเดียว เกือบมัดปมไม่ได้ภาพนี้น่ะภาพเดียวท่านประธานโดนนักข่าวล้อยันลูกบวช คงจะแค้นเจ้าหนัก ไม่รับแม่มฮ่าฮ่าฮ่า